เด้อเฮ้ยพี่น้อง ทำกับปั่นข่อยโอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ยมาเด้อขวนเอ้ย คือสาดเก็บเฮ็ดงามคักแต่ โอ้ย พี่น้อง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  เบิ่งเตรียมกับมาหาเห็ดอีกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง หมองเก่าหมองเดิมนี่ละ เห็นอยู่บ่ ใช่ล่ะเห็นจักดอก ใช่ โอ้ย คืองามจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอย่าว่าคลิปเก่าเด้อบ่แม่นเด้อพี่น้องคลิปมื้อนี้เด้อนี่เด้อ โอ้ย ไปไปไปเก็บแบตข่อยสิเบิดแล้วนี่ ขออนุญาตใส่หมวกเนาะพี่น้อง ขอยบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ด ใส่ละเอาเก็บตัวนั้น ใส่ละ ใส่ โอ้ยเอาเก็บเลยเก็บเลย โอ้ยคืองามคักแท้เอานี่ใส่หมวกข่อยนี่
อืม
งามแฮง โอ้พี่พี่พี่ เก็บเลยเก็บเลย ดอกกำลังตุมุติมิพี่น้อง โอ้ยดอกนี้ไหม เบิดแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่บ่ โอ้ยได้เตรียมหมวกแล้วพี่น้อง
โอ้ดอกคุณยัง
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันก็สิพาไปเบิ่งดอกนั้นพี่น้อง บ่มีบ่แถวนี่
ครับ
ใส่แล้วพ่อบ้านว่าโอ้ยพี่น้องพี่น้อง โอ้ยที่มันก็อยากปีทางในเนาะค่ะเนาะ โอ้ย โอ้ยสะออนคักพี่น้องนะ เห็นหกดอก พี่น้อง ถ่ายรูปงามๆก่อน ถ่ายรูปงามๆก่อน โอ้ยมีแต่ดอก มีแต่ดอกงาม
กำลังพุ่งแกง
สมองก่อนพี่น้องพ่อบ่ แต่สะออนคักเนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆค่ะ โอ้โห เบิดแล้วบ่